โหมดนี่หว่า
เอาละ มา คือตอนเนี้ยห้องมันมีแต่โอสูมาเนี่ยกันไปรับไม่ได้เว้ย เนี่ย ดู
อืม
เพราะงั้นตอนเนี้ยจะมาทำการสอนลง
บล็อก หยุด ต่อย
compiler สำหรับ
หยุด ต่อย
C++ C C# แล้วก็ใช้ลง vscode มาอย่างแรก เปิด MSYS 2 เข้ามาก่อนเลย โหลดมันมา โหลดให้เสร็จ มันเป็นตัว setup อันนี้
ก้าวตาไปเลย
ได้จำไว้ จำพื้นที่ตรงนี้ไว้ดีๆ เร็วๆนะจะไม่มีการตัดกูขี้เกียจ
อีกแล้ว
เออ รอมาโหลดรอมาโหลด <laughs> อ้างกู50กับเหี้ยแล้ว
เบสิกเลยนะ สักวันหนึ่งคุณจะรู้เอง
โอ้ my god โอเคโหลดเสร็จแล้วก็ทำการกด finish และอย่างแรกมาทำตาม tutorial โหลดของ 64 บิตมาแล้วใช่ไหม นี่ อ่ะข้ามตัวนี้ไปทีนี้เราควรทำเลย ก็คือตอนนี้ เราได้ตัวนี้มาเราเขียนตัวนี้เลย นี่ Pacman อยู่อะไรวะ Enter เอาเชี่ย เขียนอะไรผิดวะ
ก็เหมือนเดิมก็แพ้
เดี๋ยวกันนะ min gw นี่ไง แล้วก็กด yes กด y รอก่อน
อ้าวแล้วก็ออกอ้าว
แนะนำให้
โอ้
ลงใส่ได้ที่มีพื้นที่เยอะๆ
ใช่ไหม นี่กดออกเกม
เดี๋ยวคาปูชิโน่ต่อ เราโหลด ตอนนี้เราเปลี่ยนหน้าเว็บไซต์ไปเลย รับประโยชน์แล้ว
อืม
ทีนี้ต่อไปขั้นต่อไป เช็คเวอร์ชัน Y เวอร์ชัน เอาล่ะเราจะได้เวอร์ชันใหม่ล่าสุดทุกรอบ เพราะไอ้ตัวนี้มันดีสุดละที่เก็บมาก
สี่ เจ็ด
เอาล่ะต่อไป พิมพ์ตามนี้เลย ผมมาดีกว่า โหลด VS Code ก่อน เอาโหลด โหลดตามปกติ อ๋อแล้วอีกอย่างหนึ่ง ที่สำคัญเลย เรา ทำการเช็คกันอีกก่อน ไปที่ ไดซีก็คือจุดที่เรา โหลดลงมาทำการเช็คกันเลย เดี๋ยววะ
ใช่
เอาล่ะดูในบิน เรามี เอาล่ะเราไม่มี GDB เราไปโหลดมา ms by 2 GDB install นี่
อ๋อ
โอเคได้ทีนี้ละ
โดนเตะสวยไปไหนเนี่ย
เห็นตามนี้แม่งเลย ตัวหนึ่ง
โดนเตะสวยเลยกู
โอเคอันนี้ถูก
เดินเข้า
อ่ะ
เดินเข้าเลย
คุณลืมไปนี่หว่า
เนส
มันก็วางไม่ได้ไอ้เครื่องร้านเกมเนี่ย รับไม่ได้เลย แล้วเขียนตามมันไปเลย เดี๋ยว แปลกๆ ถูกแล้วถูกแล้ว เขียนตามมันเลย ปักทำไมกูกากจังวะ กูลนเหรอเลยเฮียเลย
เอาอีกแล้ว
ดี โอเค กด yes เออมือเย็นว่ะ
มึงเล่นกันอยู่สองคนไปเลย
แม่ม เขียนช้ากว่าตอนมือแม่งไม่เย็นเลย แล้วเรามาโหลดส่วนระหว่างนี้ก็ เปิด vscode มาหลังจากเราเสร็จแล้ว ไม่ถ่ายน่าจะโหลดครบหมดแล้ว อ่ะโอเคมา ก็ได้มาแล้วปั๊บช่างแม่ง มา อย่างแรกเลยนะ เราไปที่อันนี้สมมติใช้ C++ ค้นหา C++ หาของ Microsoft ตรงนี้
เฮ้ย เข้าโพไอ้เหี้ย
โหลดแม่งให้หมดเลย นี่อะไรวะ extension pack โหลดไปเลย โหลดไปเลยโหลดให้หมดเลย โอเคโหลดเสร็จแล้วจะได้งี้ ก็คือเราโหลดเรียบร้อยอันนี้ก็เสร็จแล้ว ต่อไป
ฮะ
สร้างไฟล์ขึ้นมาใหม่
ตอนไม่อยู่กับมันแล้วใครได้อะ
มา new text file ไม่ต้อง นี่ไง ไม่ใช่ VS Code ดันละ
ไอ้วีเหี้ยอะไรนะ
ช่างมันสร้างแบบ
โคตรนานเลย
เบสิกเลย ปั๊บ
เป็นนี่ก็ไม่ทันเลย ไม่ออก
เอาล่ะเราได้ C++ มาแล้ว เอาล่ะมา โหลดอันนี้เสร็จแล้ว อย่างแรกต่อไปยังไม่หมดเราจะต้องทำการอีกตัวแปร เดี๋ยวอันนี้เปิดขึ้นมาเปิดอันนี้กด edit เฮ้ยไม่ กด patch ก่อน นี่กดเลือก patch ตรงนี้นะ system variable จะรีบ ไม่ใช่หรอกกด new นี้เรา จากตรงนี้ของเรามา อยู่ในอันนี้ตรงนี้ก๊อป น่าจะนี่แหละถ้าที่จำได้ เดี๋ยวกัน ก็ขอมั่นใจ
เบ้า
อะไร basic อะไรคืออัน basic นะกูลืมละ ครับ
อะไรอยู่เมื่อกี้
นี่แหละลืมของแท้ โอเคมา กูรู้ละ เปิดโฟลเดอร์ขึ้นมา
เฮ้ยไอ้เหี้ยมันย้อยสัตว์ ใครเข้าไปซ้าย
กู
นี่ไงเจอ
รู้แล้วรู้ อ่ะ คลิปนี้จะไม่มีการตัดแล้วก็จะรีบด้วย มาเปิด โฟลเดอร์เรียบร้อย ไฟล์ไปหนึ่งกด run ก่อน
เฮ้ย
ปึ๊บไหนดู alert หน่อย
เฮ้ย มึงเข้าไปได้ไงอ่ะ มันเข้าไปได้ยังไงอ่ะ ไอ้เหี้ยเร็วแรงนั่นนรกไอ้เหี้ย เอ้า เมื่อกี้เพื่อนมันอยู่เพื่อนมันออกไปแล้ว
รู้แล้ว
อย่าเร็วแรงข้ามนรกกัน
กด F
โอ้
ว่าแล้วกด F ปั๊บ รันใหม่อีกรอบดิ
เอ๊ะไม่ได้บอก บอกแล้วดูเพลงไปดิ
เรียบร้อยได้ละ แต่มันเป็นอย่างนี้ได้ไงเนี่ย
พัดเบาๆพอ
โหลด อะไรไม่รู้โหลดมาก่อน มา ค้นหา C++ เพิ่ม โหลดให้หมดเลย อ่ะโหลด compiler run มาด้วยเพื่อความมั่นใจ เอาวันนี้ก็น่าจะพอละ
เหี้ยประตูยืนนิ่งเลย
บอกเลย คลิปนี้สับสนไอก็ไม่สน แค่ทำมาเพื่อที่จะทำการ เอาไอ้เจ้าอะไรวะ คือตอนนี้คลิปมันมีแต่โอโซมันเนี่ยรับไม่ได้
มันหลุดไปได้ที่ไหน
มาเปิดปิด
อะไร
Visual Code ใหม่
งงไหม
เอา Visual Code กูอยู่ไหน เอา Visual Code หาย ไปหนึ่ง
เตะขึ้น
โอเคเรียบร้อย ทีนี้ มา ทำการทดสอบ เช็คตัวนี้ ปกติบางครั้งมันจะติด error ตัวนี้นะบอกก่อนถ้าใครลงได้อื่น
ตัวไงกู
แล้วทำเป็น
คิดว่ากูเล่น
ไม่รู้ มา ทำการทดสอบว่าใช้ได้จริงไหม
ว่า
เราจะไปเขียนอะไร basic กัน เอาเป็นอะไรดี
เดี๋ยวปกติมันก็ได้แค่ ก็บอก
พี่ก็บอกแบบ
แบบแป๊บเดียว
แป๊บเดียว มันเป็นอะไรอยู่ แต่
เออ
รถเอท่า
บอกเราแล้ว ลงระบบกลับมาให้
โอ้เหรอไม่มี Copilot
กูตอบอะไรตอบอะไรเมื่อกี้กูตูดใช่ไหม
เย่
ไอ้ที่สามไอ้สามเป็นพันโก สาม ไอ้เหี้ยไม่ใช่เนี่ย แล้วมึงใครเนี่ยมึงปั๊มตีเหรอ ผมไม่ปั๊มตี ไม่ใช่ว่ามันเล่นบัฟ
มือเย็นเกิน
ตัดปั๊มตี
เอาล่ะเพื่อความมั่นใจจะเขียนดูเลยว่า โอ้ยเชี่ย <laughs> คุณหลอน
ไปอ่ะมันจะเดินไป ห้าแล้วก็กดเดินตรงไปเลยไม่มีใครกล้าทำอะไร
มา
เดินตรงไปเลย ปั๊บเดินตรงไปเลย
เออ
ตรงไปเลย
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 กูอิน
อันนี้กด F F ด้านหน้า
กูอินกูเขียนถูกไหมวะ
อะไรของมันก็ตีอ่ะมันก็กดหน้า
แบบ
คุณต้องทำอะไร
เขียนถูกแล้ว
ไอ้สี่สี่สี่
ถ้าจะใช้ท่าสามแล้วเป็นคัตซีนต้องท่าสามแล้วก็
ตัดอะไรตัดไม้ไผ่
ไม่ต้องหรอก
กูบอกไม่หมดว่ามันรีบเกิน ลอง
น่าจะถูกแล้ว อุ้ย
ไอชีวิตนี้
ตอนนี้
ไม่ต้อง เขียนง่ายดีกว่า
ตัวที่ใจไหนด้วย
อู้ <laughs> โอ้ my god ลืม semicolon <laughs> แหม
ไปไหน ว้าว
ห้าสี่เลย
ภาษีเลย
อ่ะ
ตังแล้ว แต่อันนี้ตัวนี้สวยเท่ากับตัวนี้ไม่รู้
โอ้
โอ้อันนี้แบบมึง
ช่างแม่ง
เว้ยยิงเข้าไอ้เหี้ย
อันนี้กูขี้เกียจเขียนเพิ่ม ลืมวิธีการเขียน C++ ไปละ ก็ไม่ได้ลืมหมดหรอก
เดี๋ยวที่คุณพาไป
semicolon เอาล่ะเช็ค semicolon ให้หมดแป๊บ
ปาก
semicolon อยู่นี่โอ้ my god กูลืม เอาล่ะ ใช้เวลาเขียนนานมากเลยนะกับโค้ดโง่ประมาณนั้น เอาล่ะ โอเคเรียบร้อยสัตว์เสร็จแล้ว หมดแหละ วิธีการลง compiler แล้วใช้ใน vscode อย่าถามอะไรในคอมเมนต์ขี้เกียจ